สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Let's go Thailand by โอนากูนะครับ ก็ วันนี้โอนากูก็มาถอดเปลี่ยน ตุ๊กตายางหิ้วเพลากลางนะครับ คือ มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็ ตอนถอดลงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้อง ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาครบ ตอนประกอบนี่ก็จะให้ดูตอนประกอบแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ดูการยก แม่แรงขาตั้งเพื่อเข้าไปถอดชิ้นงานนะครับ ก็อย่างแรกเลยเราถ้าทำเองนะครับ มันต้องมีตะเข้หนึ่งตัวนะครับ ยก เฟืองท้ายนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ยกเฟืองท้ายไว้ พอยกขึ้นได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ใช้ขาตั้ง ช่วยนะครับ ขาตั้งช่วย2ตัวนะครับซ้าย ครับช่วงที่ยกตะเข้ขึ้นนะครับ ก็ อย่าลืมให้เอา หาหิน มาขัดล้อด้านหน้าหน่อยครับเผื่อว่ามันไหลเดินหน้านะครับ ซ้ายขวาเลยครับล้อหน้าซ้ายขวาครับ หาหินหาไม้มาขัดไว้นะครับ ไม่ต้องชิดมากนะครับ เพราะว่าเวลา เอาแม่แรงตะเข้ลงมันจะมาขัดกับหินได้นะครับ ก็เว้นระยะให้มันสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องชิดมากครับครับ ต่อไปนะครับก็ มาดูจุดนี้นะครับก็ ตรงจุดที่เราถอดเปลี่ยนนะครับ เราต้องเอาเฟืองนี้ออกนะครับ เฟืองนี้ออก เฟืองนี้จะมี ตัวยึด เบอร์30อยู่นะครับ ก็คือเกลียวมันพังแล้วครับ ผมก็ไปหาซื้อมา ก็ได้เบอร์ตรงกับที่ใช้กันเลยนะครับ 90179 202 ต้อง0แล้วก็6นะครับ ก็ได้มา ใช้พอดี นี่สภาพ ตุ๊กตานะครับ ของเก่า นี่ แตกร้าวนะครับ แล้วคราวนี้แกนข้างในมันก็จะโยกได้ ขยับได้นะครับ เหมือนในวิดีโอที่ทำให้ดูนะครับ ส่วนของไม้นี่แข็งแรงดีครับ ไม่โยกเลย หมุนซ้ายขวาได้อย่างเดียวครับ แต่ไม่โยกก็ใส่ไปละ ของที่ใช้ก็จะเป็น ยี่ห้อนิโกโยนะครับ ก็ part number ที่ใช้นะครับ ก็เบอร์นี้นะครับนี่เบอร์นี้ใช้กับ Mighty X ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เบอร์นี้เลย 3723035050เนี่ยนะครับ ครับผม ต่อไปอุปกรณ์ที่ต้องใช้ถ้าทำคนเดียว แต่ว่าถ้ามี2คนมันจะดีมากครับก็ต้องมีปากกาจับงานนะครับปากกาจับงานเดี๋ยวผมจะจับงานตัวนี้เพราะว่ามันค่าแรงบิด torque ของน็อตเบอร์30เนี่ยมัน 1,600 นิ้วปอนด์นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมยกขึ้นติดตั้ง บนปากกาจับชิ้นงานก่อนนะครับ โดยจุดที่เราจะใช้ปากกาจับงานนะครับเราจะจับที่จุดนี้นะครับ เนี่ยจุดแบนๆเนี่ย จุดแบนๆจุดแบนๆเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยครับตรงกลางกระบาดด้านหน้า กลางกระบาดหน้านะครับเดี๋ยวจะติดตั้งก่อนนะครับติดตั้งเข้ากับปากกาครับ ครับลืมบอกครับก่อนที่เราจะถอดมันออกนะครับไอ้เพลากลาง มันต้อง mark จุดไว้นะครับ mark ไว้ด้วยครับนี่ขีดนี้ครับสังเกตขีดนี้ขีดยาวเลยผมจะขีดยาวไปตรงถึงไอ้ชุดห้อยตุ๊กตาเพลากลางนะครับดีครับ mark นี่เห็นไหมผม mark ไว้เนาะด้านหน้าผมก็ mark ไว้ เวลาจะใส่กับเฟืองเกียร์ก็ mark ไว้นะครับต้อง mark ไว้นะครับก่อนที่จะถอดนะครับ เนี่ยเพราะว่าถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยนี่เนาะไอ้นี่ทาจระบีทาอะไรให้เรียบร้อยนะครับเฟืองข้างในเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเฟืองอยู่ถ้าเราใส่ผิดแบบเนี้ยเนี่ยมันอาจจะทำให้การหมุนของเพลานะครับเกิดการเหวี่ยงนะครับทำให้รถไม่ smooth นะครับผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันก็คือว่า balance มันไม่ได้นะครับแบบนี้ก็เอียงต้องขยับมาอีกร่องหนึ่งค่อยๆขยับหาร่องใส่ที่เราวัดไว้นะครับก็ประมาณนี้เพราะผมวัดเอียงไว้แบบนี้จุดนี้มาจุดนี้แล้วก็มาจุดนี้นะครับก็คือผมวัดเอียงไว้ถ้าขยับมาทั้งหมุนมาตามเข็มนาฬิกาอีกซี่หนึ่งครับมันจะเลยครับมันจะเลยเห็นไหมมันเลยครับก็ mark ไว้ด้วยนะครับตอนถอดโอเคก็น็อตเดิมหมูนะครับก็ตัวใหม่เลยนะครับเบอร์ตรงนะครับเบอร์ 9017920006 นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย ใส่ให้มันกินเกลียวดีๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ กระบอกเบอร์30นะครับกระบอกเบอร์30ไหนเบอร์มัน อยู่ไหนนี่ครับ เบอร์30นะครับ30นะครับ จะใส่พอดี ตั้งค่าให้ขันเข้านะครับ พอขันเข้าเสร็จแล้วนะครับรู้สึกแน่นแล้วเราจะมีค่า torque นะครับเดี๋ยวจะให้ดูค่า torque ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขันเข้าให้ตึงมือก่อนนะครับ ครับโอนากูก็ขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับขันแนบ เข้าไปแนบแล้วนะครับลืมแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับใส่ตุ๊กตาเพลาหิ้วยางไอหิ้วเพลากลางนะครับ เวลาใส่นะครับ ส่วนที่เป็นบากโค้งๆแบบนี้นะครับต้องอยู่ด้านหลัง มาอยู่ด้านหลังก็คือด้านที่จะ ออกไปที่เฟืองท้ายนะครับ ด้านนู้นมันต่อเข้าไอ้เฟืองเกียร์ด้านหน้านะครับ นี่นะครับเวลาใส่ไป ต้องอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับเนี่ย ซ้ายขวามันจะมี mark ไว้ให้แบบนี้นะครับ ครับ ก็ ค่า torque นะครับก็พอแนบเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้ค่า torque ตามนี้นะครับน็อตเพลากลางนะครับเนี่ยเดือยหมูเบอร์30นี่ครับ torque 181นิวตันเมตรนะครับแต่ของผมมีประแจรู้แรงบิดแบบฟุตปอนด์นะครับก็จะตั้งไว้134ฟุตปอนด์นะครับแปลงค่าแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วปอนด์ก็ 1,600 นิ้วปอนด์นะครับ แล้วพอ ขันแน่นตามค่านี้ได้แล้วก็ให้คลายออกนะครับ แล้วก็ torque อีกครั้งหนึ่ง torque เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่69 นิวตันเมตรนะครับหรือ 610.7 นิ้วปอนด์นะครับก็ตีเป็น611 นิ้วปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ torque กันครับนี่ครับก็ ประแจรู้แรงบิดครับแบบฟุตปอนด์นะครับก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว นี่ ฟุตปอนด์ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับฟุตปอนด์ ก็ใส่กระบอกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะขันเข้า เดี๋ยวจะลองคนเดียวก่อนนะครับถ้าไม่ไหวก็จะให้อีกคนมาช่วยจับนะครับ โอเค เดี๋ยว torque ก่อนนะครับ ขันเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอนาคูขันเข้าไปแล้ว134ฟุตปอนด์นะครับเดี๋ยวจะคลายออกนะครับก็คราวนี้กลัวมันกระดกนะครับปากกา ก็เลยให้คนมาช่วยเหยียบไว้ให้เพื่อนมาช่วยเหยียบไว้แล้วก็เดี๋ยวคลายออกแล้วก็จะ torque เข้าไปอีก51ฟุตปอนด์นะครับเดี๋ยวคลายก่อนนะครับ ดีๆนะ กลัวหัวมันหลุดอย่างเดียวกลัว เอ้ย มีปากกามันอะไรก็ดีหมดเว้ย หลวมหลวมโอเค โอเครวมแล้วต่อไปเดี๋ยวจะตั้งค่า ประแจครับไปที่51ฟุตปอนด์นะครับ ครับ คลายเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้โอนากูก็ตั้งค่าประแจ ปอนด์ไปที่51ฟุตปอนด์แล้วนะครับเดี๋ยวขันเข้ากัน ขันเข้าอีกรอบเมื่อกี้ขันเพื่อที่จะอัดไอ้พวก เขาเรียกอะไรอัดให้มันเข้าที่นะครับ มันจะมี แหวนมีอะไรเขาเรียก หลายรอบหน่อย คลายมาเยอะหน่อยโอเคแน่นละ ดังละ51ฟุตปอนด์นะครับ โอเคเรียบร้อย ครับ ต่อไปก็จะติดตั้ง เพลาท้ายนะครับเพลาท้ายติดตั้ง ครับพอได้ค่าแรงบิดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการ ปิดเกลียวนะครับ เราจะเอาไขควงมาตอกนะครับมันเป็นบ่าอยู่นะครับเราต้องตอกน็อตมันลงไปนี่น็อตเดิมนี่เห็นไหมเป็น รอยเขาเอา ไขควงตีให้มันยุบลงไปนะครับ เนี่ยตรงนิ้วโป้งเนี่ยครับ ของใหม่ที่เราไปใส่เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน ก็ ใช้ไขควงแบนหรือสกัดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสกัดมาตอกแล้วกันก็ใช้ค้อน ตอกลงไปหน่อยหนึ่ง ปิดเกลียวกันมันคลายนะครับ ครับก็ได้สกัดมาแล้วนะครับสกัด เดี๋ยวผมจะตอกแนวนี้นะครับ หามุมก่อน ตอกโป๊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 กลงไป ยุบลงไปเลยตอกกี่ครั้งวะครั้งเดียวพอ เนี่ย
ก็ดูมันยุบไหมล่ะมันยุบไหมล่ะ
ดูดิ มันยุบเหมือนแต่เหมือนเขาตอกสองครั้งไงของเก่า
มันก็ต่อให้มันยุบนิดนึงแค่นั้นแหละ
มันยุบลงไปหน่อยแล้วเนี่ย
เพราะว่า ยุบให้มันยุบเลยเพราะว่าคงไม่มีโอกาสถอดอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงปะวะ
ถอด ถอด ถอดทีมันก็ต้อง
อีกครั้งหนึ่ง
ทิ้งแล้ว
โอเค ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งกับเพลาท้าย น็อต4ตัวนะครับก็ค่า torque น็อต4ตัวอยู่ที่55ฟุตปอนด์นะครับ ตั้งค่าไว้แล้วครับผม ต่อไปก็ หลังจากทำบากที่น็อต เดหมูเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อไปก็ จะติดตั้ง เพลากลางด้านท้ายกับเพลากลางด้านหน้าเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนหน้าที่ต่อเข้าห้องเฟืองเกียร์อย่าให้มันคูดกับพื้นนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอยแล้ว น้ำมันเกียร์อาจจะรั่วออกมาได้นะครับ ก็หาอะไรรองไว้ดีๆนะครับ คราวนี้เรามาหมุนหา mark นะครับ mark ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็หมุนตัวนี้นะครับที่เรา mark ไว้ เจอ mark แล้วนะครับ mark ให้ตรงกันนะครับ ก่อนจะถอดเรา mark ไว้แล้วนะ รูให้ตรงกัน mark ตรงกันโอเค จัดกัน น็อตผมเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะครับเพราะนานๆทำทีนะครับ ของเก่านี่นะครับเป็นสนิมเขียวแล้วนะครับเพราะมันใช้ค่า torque อยู่ที่55 ฟุตปอนด์นะครับ ในการยึดน็อตนะครับ เป็นสนิมเขียวแล้วผมก็ซื้อชุดใหม่มานะครับถุงละ4ชุด นี่นะครับ ยี่ห้อบูโฟหรือไงเนี่ยครับเนี่ยครับก็ใช้ของไทเกอร์นะครับขนาด M10 คูณ27นะครับ M10 นี่คือขนาดเกลียวนะครับ หัวเบอร์14 M10 คูณ27 27นี่คือมิลลิเมตรนะครับความยาวของตัวน็อตนะครับครับผม ก็ซื้อมา2ชุดนะครับเพราะว่าต้องติดตั้งตรงนี้ ตรงกลางแล้วก็ ชุดนี้เข้าเฟืองท้ายนะครับใช้เบอร์เดียวกัน ค่า torque เท่ากันครับค่าแรงบิดเท่ากัน55ฟุตปอนด์นะครับ ครับผม หัวน็อต อยู่ด้านท้ายนะครับ ตัว ตัวน็อตตัวเมียอยู่ด้านหน้า ครับผมเดี๋ยว ติดตั้งกัน ก็เช็ดทำความสะอาดหน้าแปลนให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดหน้าแปลนเสร็จแล้วก็จะทาจาระบีสักหน่อยนะครับ จาระบีทาไม่ได้เพื่อหล่อลื่นนะครับทาไว้ ป้องกันสนิมเฉยๆครับ ก็จะทาหน้ามันไว้ หน้าที่ประกบกัน มันอยู่ช่วงล่างนะครับก็คือว่ามัน จะโดนทั้งฝุ่นทั้งฝนทั้งลุยน้ำอะไร เราก็ทาไปก่อนนะครับถึงแม้มันจะเป็นเหล็กก็ ไม่เป็นสนิมง่ายนะครับ อายุรถมันนานแล้วครับ รถผมนี่รถปี 96นะครับปี96 543ก็คือปี2539นะครับ ทาไว้ ทาหัวไว้ ทาหัวมันไว้หัวมันจะเข้าเบ้า กัน
ทำท่าทำใหม่ดิถ่ายรูป
อะไรนะ
ทำท่าจาระบีใหม่
ทาจระบี เอา
อืม
ถ้าจระบีนี่ต้องไถ
อันนี้คลิปมึงก็ไปตัดต่ออีกทีนึงใช่ไหมก่อนลงใช่ไหม
<laughs> ไม่ตัดต่อแล้วขี้เกียจ
ฮะ
ก็คือกูใส่เลย
บ้าดิมึงก็ไปตัดต่อให้มันดูดีหน่อย
นี่นะครับหัวน็อตอยู่ด้านหลังครับ แหวนสปริงอยู่กับหัวน็อตนะครับ ใส่เลย ใส่เข้าไป น็อตมันเป็นแบบแหวนล็อกนะครับคือมันจะใส่ไม่สุดนะครับยังไม่สุดเราต้องใช้พวกประแจพวกอะไรขันมันถึงจะเข้าจนสุดนะครับ ใส่น็อตคาก่อน ขันด้วยแรงมือจนสุดแรงมือพอ เพราะว่ามันขันได้แค่นี้มันก็ยังไม่แนบนะครับเพราะว่ามันเป็นแหวนสปริงล็อก เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะปิดช่วงนี้ไปก่อนก็แนะนำว่า torque อยู่ที่55ฟุตปอนด์นะครับ เดี๋ยวผมขัน torque ก่อนครับขันแน่นก่อน ครับก็ใส่น็อตยึดยอยเพลากลาง4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นด้านหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวก็ต่อไปขั้นต่อไปก็เดี๋ยวจะยกนี่ไปใส่กับเฟืองท้ายรถนะครับ ก็4ตัวเหมือนกันก็ torque ที่55ฟุตปอนด์เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า ถ้ามีปากกานะครับถ้ามีปากกาแล้วก็เครื่องมือดีๆ ประแจแหวนจับทางนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นกระบอกนะครับ ถ้าประแจแหวนเป็นของ โนเนมไม่มียี่ห้อนะครับมันจะรูดนะครับเมื่อกี้ใช้หูห่วงไอ้ที่โนเนมหน่อยนะครับมันเลยรูดไปหน่อยนึงนะครับต้องเปลี่ยนมาใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ขอมียี่ห้อหน่อยครับ เอ็กโก้อะไรเนี่ย ไม่ได้โฆษณาขายของนะครับแต่ว่าถ้าของมียี่ห้อหน่อยมันจะใช้ดีกว่านะครับโอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวยกไปติดตั้งกับรถ ครับผม จะยกขึ้นติดตั้งแล้วนะครับหลังจากเราใส่ไอ้ท่อนหน้ากับท่อนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเพลากลางก็จะยกติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผม mark พอดีผม mark ไว้ด้วยไงกันพลาดผมก็เลย mark ไปทั่วเลยก็เดี๋ยวเวลาติดตั้งก็จะให้ mark ตรงกับ ชุดเกียร์นะครับชุดเฟืองเกียร์ครับ แล้วจะสอดเข้าไปก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับเราก็หาจระบีมาใส่กัน เนี่ย มันเป็นเฟืองอยู่ข้างในนะครับเฟืองก่อกับ ชุดเกียร์นะครับก็เดี๋ยวจะหาจระบี ใส่กัน หาจระบีกัน พอมุดเข้าไปทำแล้วอาจจะ ถ่ายยากหน่อยครับไม่รู้จะได้ถ่ายป่ะ มันจะถ่ายยาก แล้วตัวนี้ก็เป็นของเดิมนะครับน็อต หิ้วตุ๊กตายาง มี2ตัวนะครับ เบอร์14ของผมเป็นเบอร์14คนอื่นอาจจะเป็นเบอร์17ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันหลายเบอร์แล้วกันโอเค ถ้าจะระบีละเดี๋ยวไปทา ที่เฟืองเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวขยับยกเข้าไปข้างในก่อนครับ นะครับก็มุดเข้ามาข้างล่างแล้วนะครับมาข้างใต้แล้วนี่นะครับ บายเข้า ชุดเกียร์นะครับก็เดี๋ยวจะสอดเข้าด้านบนนี่ครับ นี่เป็นไอเบรกมือ ลิงเบรกมือนะครับก็สอดเข้าไปเข้า เฟือง ห้องเกียร์นะครับ ก็เนี่ยผมจะมี mark ไว้ ก็จะทำ mark ให้มันตรงนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เพราะว่ามีคนแนะนำช่างแบงค์โคราชนะครับเขาแนะนำมาว่า ควรจะใส่ให้มันตรงจุดเดิม จะดีที่สุดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะใส่ตาม ก็เลย mark เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะยกเข้าใส่ก่อนนะครับ ครับก็ใส่เฟืองด้านหน้าแล้วนะครับนี่นะครับ mark ด้านหน้า ก็ตรงกันแล้วนะครับ ใส่เฟือง mark ด้านหน้าแล้วก็ช่วงที่ ใส่เฟือง mark ด้านหน้าก็ เอาตุ๊กตา เข้ามาที่ นี่ครับ เป็นเงี่ยงอยู่นะครับเข้าไปล็อกค้ำไว้ นี่เข้าไปล็อกพอดีนะครับ ส่วนด้านท้ายยังตกอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา น็อตไปยึดด้านท้ายนะครับก็เดี๋ยวจะ เอาน็อต2ตัว ใช้มือหมุน ยึดนิดหน่อยนะครับ ยึดตุ๊กตา เพลากลางไว้โอเคครับ พอใส่ เฟืองหน้าเข้าเกียร์แล้วก็หิ้วตุ๊กตาเพลาตรงกลางเอาน็อต2ตัวไป ขันด้วยมือครับพอห้อยไว้ครับ มันจะได้ขยับได้ครับคราวนี้จะใส่เฟืองท้ายนะครับ ใส่กับเฟืองท้ายนี่ก็ เฮ้ยตกใจ ก็ผมจะมี mark ไว้อยู่แล้ว ตอนนี้เฟืองมันล็อกอยู่ ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาจระบีทาหน้าแปลนหน่อย ครับคราวนี้ก็ใส่เฟืองท้ายนะครับใส่เฟืองท้ายก็ นี่มือขวานะครับผมเอามือซ้ายพยายามดันไปด้านหน้านะครับแล้วก็พยายามเอียงเข้าไป ย่ำไปด้านหน้า เอียงเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับก็ไม่ได้เคาะอะไรนะครับ แล้วรีบหาน็อตยึดไว้ก่อนนะครับ หาน็อตไปเกี่ยวรูไว้ก่อน เพราะมันจะเมื่อย นี่ครับน็อตยึดได้ตัวหนึ่งก็ ใส่ตัวต่อไปได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะใส่น็อตก่อนนะครับ ก็ torque จุดนี้ก็ torque อยู่ที่ 55 ฟุตปอนด์นะครับ ส่วนตุ๊กตาหิ้วเพลายาง อยู่ที่เท่าไหร่เนาะลืมไปแล้วไม่เป็นไรครับก็ขันแน่นครับไอ้ตุ๊กตา เพลากลางโอเคครับ ครับผมก็ ทดสอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปวิ่งประมาณ ความเร็วประมาณ100กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ใช้งานได้ครับ ก็ช่วงแรกๆ ช่วง วิ่งความเร็วประมาณ 50-60 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ มันจะฝืดๆนิดนึง แต่พอวิ่งไปเรื่อยๆ พวกล้อขับเฟืองเพลาก็ขับได้ smooth ดีนะครับ ก็ราบเรียบดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ รถเก่าเราก็ต้องบำรุงรักษานะครับ ก็ถ้าสะดวก ไปเข้าอู่เข้าอะไรก็ เข้าอู่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสะดวกทำเองก็ แบบที่โอนากูแนะนำนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ